ไปคลินิกก็ชอบให้โบกรามอย่างเดียวเลย ไม่แนะนำอย่างอื่นเลยค่ะ ต้องแก้ยังไงคะ วิธีแก้ง่ายที่สุดคืออะไรรู้ไหมให้ทายให้ทายให้ทาย ย้ายคลินิกเลยค่ะทุกคน อังว่าการเลือกคลินิก การเลือกคุณหมอที่ทำหน้าให้เราอ่ะ ก็เหมือนกับการเลือกแฟนนะ คือเราจะต้องหาคนที่แมทช์กันที่เข้าใจในความต้องการของเรา แล้วก็มีนิยามความสวยที่ตรงกัน นิยามความสวยจริงๆอาจจะไม่ต้องตรงกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะ แต่ว่าคุณหมอจะต้องเข้าใจในสิ่งที่เราต้องการ สิ่งที่เรากังวล มันก็จะได้ผลลัพธ์ที่แฮปปี้ด้วยกันทั้งคู่นะคะ ทีนี้ถ้าเจอคลินิกที่แบบแนะนำแต่โบกรามอย่างเดียว ก็ย้ายที่เหอะ บางทีเขาอาจจะไม่มีหัตถการอย่างอื่นหรือเปล่า อาจจะมีแค่การฉีดโบอย่างเดียวไหม ก็ไม่รู้ แต่ว่าง่ายสุดก็คือการย้ายคลินิกนะคะ แล้วก็การที่เราเสพคอนเทนต์ในในโซเชียลมีเดีย มันทำให้เราเปิดกว้างมากขึ้น มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการปรับรูปหน้ามากขึ้น เราก็เริ่มมีไอเดียแล้วเนาะว่าหน้าแบบเนี้ยควรจะทำอะไรบ้าง แต่ก็อยากให้เอาไอเดียที่เราได้มาจากการเสพคอนเทนต์อะไปปรึกษาคุณหมออีกทีนึงนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราเห็นคอนเทนต์ในออนไลน์อะคนที่ทำคอนเทนต์หรือแม้แต่ตัวอังเองอะเราจะไม่เห็นใบหน้าหรือว่ารูปหน้าของคนที่คอมเมนต์ถาม ดังนั้นมันจะเป็นการการพูดในภาพกว้าง ซึ่งปัญหาของแต่ละคนแต่ละใบหน้าเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะ ก็ขึ้นกับคุณหมอหน้างาน คุณหมอที่เป็นคนเจอเราเนี่ยว่าเขาตรวจประเมินแล้วเห็นว่าเราควรจะทำอะไรบ้าง ก็อยากย้ำไว้แหละว่าไม่อยากให้ยึดเอาในสิ่งที่เราแบบเสพคอนเทนต์มาว่าเฮ้ยฉันตั้งใจว่าฉันจะต้องทำอันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่พอไปเจอคุณหมอจริงๆแล้วคุณหมอกลับไม่ทำให้ อันนี้ก็ต้องขึ้นกับดุลพินิจของคุณหมอที่ตรวจประเมินใบหน้ารูปหน้าเราด้วยนะคะ เพราะว่าคุณหมอก็จะเห็นปัญหาได้ชัดเจนมากกว่าค่ะ